เร็ว
ตื่นแล้ว
ไอ้น้อง
เราจะไปเที่ยวสวน
จัดการ
โอ้
มา
แล้วเจ้าของ
วันเกิด
เ
สุขสันต์
วันเกิด
ลูก
ทำอาหาร
เช้าก็สิ
แล้วก็อย่า
ทำอะไรไม่
อีกแล้วนะ
ครับ
เปทูเนีย
อยากให้ทุกสิ่ง
ดีเลิศ
ประเสริฐ
สีสำหรับ
วันพิเศษของ
ดัดลี่ค่ะ
เขา
เร็วเข้าสิ
ไหนล่ะกา
แฟชั่น
ครับลุงเวอร์นอน
ดู
สีวิ
เศษไหมจ๊ะ
ลูกรัก
มีทั้งหมดกี่
กล่อง
สามสิบหก
พ่อนับเองครับ
มือนะลูก
สาม กลายไปกลายผมด้วย
เออใช่
แต่แต่ว่าบางกล่อง
มันใหญ่กว่าของปี
ที่แล้วนะลูก
สอนเรื่องเรื่องกล่องใหญ่
ดีกว่า
ดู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 
เดี๋ยวเอาอย่างนี้นะจ๊ะ
ลูกรัก
เดี๋ยวตอนเราไปข้างนอก
นอกนะแวะไป
ซื้อของขวัญอีกสอง
อยากให้ลูกดีไหมจ๊ะ
ลูก
อีกแบบ
แป๊บเดียวนะ
เราจะไปเอาเงินมาจับ
สักแล้ว
วันนี้ต้องเป็นวัน
เกิดประเด็น
สุดสำหรับ
ลูก
ฉันขอ
ขอเตือนไว้นะแก ห้ามมีลูก
เล่นใดๆว่าจะอะไร
ไม่ ไม่
งั้นแกอดอ่ะ
หารทั้งอาทิตย์
แน่
ขึ้นรถ
บ้านสัตว์
เลื้อยคลาน
มันสิ
เตอ
เอิน
มันหลับอยู่ น่าเบื่อ
จัง
ขอโทษ
เขาด้วย
เขาไม่เข้าใจ
ว่าเป็นยังไง